คลุกเคล้าค่ะ เมนูนี้เชื่อเหลือเกิน ถูกอกถูกใจหลายๆคน รวมทั้งตัวการด้วยค่ะ วันนี้นะคะ การจะชวนเพื่อนๆมาทำปลาดุกผัดพริกแกง ผัดเครื่องกระชายนะ ผัดให้มันมีความแบบว่า มันชวนกินอะนะสวัสดีค่ะเพื่อนๆกลับมาพบกับการช่องดีกว่ากินดินนะคะ รักทุกวัยใส่ใจทุกครอบครัวกันค่ะ วันนี้ค่ะกันจะใช้เป็นเนื้อปลาดุกค่ะ ซื้อมาจากตลาดเลย ก็เอาเป็นแว่นๆมาแบบนี้เลยเห็นไหมดูสิน่ากินเชีย มาถึงก็ล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยให้มันหมดเมือกหมดอะไรเลย1จานเบิ่มเบิ่มค่ะ เครื่องกระชายที่การใส่ก็จะมีกระชายประมาณ 2-3 นิ้ว พริกไทยอ่อน ต้นอยู่ตรงนี้แหละข้างๆครัวนี่แหละค่ะ ใบมะกรูดก็ถัดจากต้นพริกไทยอ่อนไปอีก <laughs> อันนี้ก็พริกชี้ฟ้านี่ก็เก็บมาจากตลาดจ้า <laughs> นี่ค่ะ วัตถุดิบค่ะ น้อยๆค่ะ กินปลาแบบแซ่บๆกันอีกแล้วจ้าไปค่ะอ้าวมีพริกแกงเผ็ดค่ะ <laughs> ลืมพริกแกงเผ็ดค่ะ ประมาณ 2-3 ช้อนใส่นะ ไปดูวิธีการผัดกันค่ะ ให้แบบว่าหอมๆชวนกินนะ ไปค่ะ ลงมือทำกันจ้า ก่อนอื่นนะคะ เราก็จะเอาปลาดุกค่ะ นี่มาทอดนะคะ ก่อนจะทอดก็ต้องวอร์มน้ำมันให้ดีเลย วันนี้กันจะทอดน้ำมันไม่เยอะนะคะ ค่ะ น้ำมันร้อนเราก็จะใส่ปลาดุกลงไปค่ะ นี่จ้า ใส่ลงไปแล้วอย่าไปคน ค่ะ ทีนี้ก็จะกลับด้านจ้า 1 2 3ค่ะ ทอดต่อค่ะ ให้เหลืองกรอบสีเหลืองทองทั้งสองด้านค่ะ เอาค่ะ เท่านี้ละค่ะ เห็นไหม ความเหลืองความกรอบขึ้นอยู่กับความชอบเลยนะ ก่อนจะตักขึ้นทุกครั้งนะคะ การจะปรับไฟเป็นไฟแรงสุดขึ้นมาค่ะ เพื่อที่จะไล่น้ำมัน เนี่ย เดือดจัดๆเนี้ยค่ะ ตักขึ้น เนี่ยทำแบบนี้ยังไงก็อมน้ำมันแบบน้อยมากอะค่ะ แทบจะไม่อมน้ำมันเลยนะคะ นี่ค่ะ ก็จะได้ปลาดุกทอดแบบเหลืองทอง ไปจ้า ไปต่อยอดกัน จ้า มาค่ะ มาผัดปลาดุกกันนี่เดี๋ยวกันให้ดูเนาะ ตอนที่มันทอดกันอะบอกเลยไม่ต้องกังวลว่ามันจะติดกันมันจะอะไรกัน เนี่ย เราก็จะจับแยกกัน มันก็จะได้เป็นชิ้นใครชิ้นมันแบบสวยงามแบบนี้เลย เนี่ยค่ะ นี่ไง เห็นไหม สวยน่ากินเลย นี่ไหมกรอบด้วย ได้ยินเสียงไหมกรอบกรอบกรอบ ใส่น้ำมัน พริกแกงค่ะ ใส่พริกแกงเผ็ดลงไป พริกแกงเผ็ดก็ที่เรามีอยู่ในครัวเนี่ยนะ ของการจะเป็นพริกแกงใต้ชุมพร นะมันก็จะออกสีเหลืองๆแบบขมิ้นเนี่ยใช้ไฟอ่อนๆในการผัด จะผัดพริกแกงให้หอมฉุยให้เหลืองให้ได้ที่ นี่มันสำคัญที่ขั้นตอนนี้ ขั้นตอนที่ผัดพริกแกงอะค่ะ ผัดให้พริกแกงเปลี่ยนสีเลยจากสีเหลืองอ่อนๆของการนะ ให้มันสีเข้มขึ้น เมนูนี้ผัดมันจะต้องออกแบบมีหวานๆนิดหน่อยนะหวานๆนิดๆหน่อยๆค่ะการก็จะใส่น้ำตาลทรายก็ได้น้ำตาลมะพร้าวก็ได้ค่ะสักประมาณ2ช้อนชาใส่ลงไปแบบนี้ค่ะแล้วเราก็ผัดไปกับพริกแกง ผัดต่ออีกไม่ถึง5นาทีหรอกแต่ที่สำคัญเลยพอเวลาเราผัดพริกแกงแบบเนี้ยไฟต้องอ่อนๆนะถ้าไม่อย่างนั้นนะถ้าใช้ไฟแรงอ่ะ มันจะกระเด็นแล้วกระเด็นอ่ะมันโดนผิวเรานี่แหละมันเจ็บ เจ็บเพราะว่าทั้งเจ็บทั้งแสบที่มาของคำว่าเจ็บแสบ <laughs> เพราะมันโดนพริกแกงกระเด็นใส่ เนี่ยสำคัญที่พริกแกงต้องให้ได้ที่ต้องให้หอมโชยอะไรแบบนี้เลยนะ ค่ะหลังจากนั้นปุ๊บน้ำเปล่าค่ะลงไปน้ำเปล่าน้ำสต๊อกก็ได้นะน้ำซุปก็ได้ค่ะ ค่ะใส่น้ำลงไปเราก็เร่งไฟปรับไฟขึ้นมาใช้ไฟกลางๆค่ะ ทีนี้เราก็มาทำการปรุงรสชาติกันค่ะปรุงรสชาติของการก็จะปรุงน้อยมากเลยนะการใส่น้ำตาลไปแล้วค่ะแล้วการก็จะเติมในส่วนของน้ำปลาค่ะเล็กน้อย ไม่ต้องกินเค็มอย่ากินเค็มเยอะมันไม่ดี <laughs> หน่อยเดียวพอเพราะอะไรรู้ป่ะเพราะว่า ในพริกแกงอ่ะมันมีเกลืออยู่บ้างแล้วนะ เอาค่ะต่อไปนี้เราก็จะชิมกันค่ะ ปรับแต่งรสชาติให้ได้ตามชอบเลยนะคะการจะเพิ่มความหวานอีกนิดนึงใส่น้ำตาลค่ะนิดหน่อย ผงชูรสนิดนึงแค่ปลายช้อน ปรับแต่งรสชาตินะของการจะให้ออกเค็มๆหวานๆนะ นี่เลยค่ะเอาให้รสชาติอร่อยเราอะปรับได้ตามใจชอบนะนี่การจะให้ดูขั้นตอนการผัดพริกแกงผัดน้ำซอสจะต้องให้สีเป็นประมาณนี้เลยนะคะ ของการจะให้แค่นๆประมาณนี้เลยแทบจะไม่มีน้ำแล้วปรุงรสชาติให้เรียบร้อยให้ได้ที่เลยนะคะเสร็จแล้วการก็จะใส่ในส่วนของปลาค่ะปลาดุกทอดกรอบลงไป ค่ะแล้วก็ผักทั้งหมดเลยนะสมุนไพรทั้งหมดเลยค่ะใส่ทุ่มลงไปแบบนี้เลย ทีนี้เราก็เปิดไฟแรงค่ะ คลุกเคล้าค่ะ บอกเลยค่ะ ข้าวสวยร้อนๆมา อร่อยเพลินจิตเพลินพุงข้าวหมดหม้ออีกแล้วจ้า ผัดแบบคลุกคลิกแห้งๆแบบนี้นะคะเรียบร้อยค่ะพร้อมเสิร์ฟจ้า พร้อมเสิร์ฟจ้า เห็นแบบนี้แล้วถามก่อนถามก่อน รับข้าวคนละกี่จานดีคะ ค่ะ นี่เลยค่ะ ผัดแบบนี้นะ พริกแกงมีความเคลือบชิ้นปลา แล้วก็ที่สำคัญค่ะ ปลาดุกยังจะมีความกรอบๆค่ะ กินเข้ากันสุดๆเลยเนาะ ข้าวสวยร้อนๆมาบอกเลยค่ะ อีกหนึ่งจานบ้านๆนะทำกันแบบง่ายๆ ด้วยขั้นตอนวิธีการทำแบบที่กานแบ่งปันนี้นะคะ ลองทำกันดูค่ะ ส่วนรสชาติปรับได้ตามชอบเลยค่ะ สมุนไพรจัดหนักจัดเต็มจัดแน่นๆ แบบนี้เลยค่ะ